สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านของเราปิดการขาย หนึ่ง รายการนะคะสำหรับวันนี้เป็นโครงรถไถนาเดินตามสยามคูโบต้า NC พัดบวกนะคะ ลูกค้าจากอำเภอลานกระบือนะคะ ลูกค้าจากอำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เดินทางมาอุดหนุนสินค้าจากร้านของเรานะคะสำหรับราคา NC พัดบวกจะอยู่ที่ราคาคันละ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สินค้าที่ร้านจะเปิดเช็คทำสีทุกคันนะคะ ตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะคะ ร้านของเราตั้งอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร โทรสอบถาม ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ จะมาดูสินค้าตัวจริงสามารถปักหมุดใน จี พี เอส ได้เลยนะคะ ชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ ขอบพระคุณลูกค้าจากลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรมากๆเลยนะคะ เดินทางอุดหนุนสินค้าถึงร้านของเราเลยนะคะ สินค้าสวยตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะคะ กับโครงรถไถนาเดินตามสยามคูโบต้า NC พัดบวกนะคะ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ